ดีค่ะ
ยาย
อาชีพที่คุณยายทำคืออะไรคะ
ทำน้ำพริกขายค่ะ
ทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
ทำมาประมาณ6-7 ปีแล้วจ้ะ
รายได้ต่อวันเท่าไหร่ล่ะคะ
บางวันก็ได้400บางวันก็ได้500จ้ะ
ทำขายช่วงไหนคะ
ช่วงบ่ายจ้ะ
ทำขายที่ไหนบ้างคะ
ตลาดนัดวังพงจ้ะ
เพราะอะไรถึงทำอาชีพนี้คะ
บอกเพราะอายุเยอะแล้วทำอาชีพนี้สบายกว่าอาชีพอื่นที่ทำได้ง่ายกว่าที่อย่างอื่น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ